เราใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายพร้อมกัน สอง ตัว จะทำให้เห็นผลดีขึ้นจริงไหมคะ
ไม่ได้ทำให้เกิดผลดี หรือว่าไม่ทำให้ระยะเวลาในการคุมกลิ่นยาวนานขึ้น ผมยกตัวอย่างคือผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่เป็นรูปแบบของสเปรย์นะ เราฉีดพ่นเข้าไปใช่ไหมครับ ฉีดพ่นเสร็จปุ๊บตัวของสเปรย์เนี่ยมันก็จะเคลือบอยู่บริเวณที่รักแร้ของเราใช่ไหมครับ แล้วเราคุณลองนึกดูครับอ่ะเราปล่อยทิ้งไว้สักสิบนาทีมันแห้ง แล้วเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็น stick โรลออนหรือว่าเป็นครีมอะไรก็ช่างในการดำเนินการเราก็ไปทาทับอีกทีหนึ่ง ปัญหานะครับก็คือตัวที่ทาทับเข้าไปมันจะไม่ได้ไปควบคุมกลิ่นให้เราเลยครับ แต่มันเป็นลักษณะไปเคลือบซึ่งเป็นชั้นที่สองครับ ปัญหาคือมันไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพแต่อย่างใดครับประสิทธิภาพจะมาจากตัวที่เราทำการพ่นตัวแรกก็คือตัวสเปรย์ส่วนตัวที่สองเองนะครับก็คือไปเพิ่มความมั่นใจให้เราครับแต่ไม่ได้เพิ่มการลดกลิ่นนะครับไม่ได้เพิ่มระยะเวลาในการควบคุมกลิ่นปัญหาที่เจอครับสิ้นเปลืองเงินครับในการที่คุณต้องซื้อผลิตภัณฑ์สองตัวมาใช้งานครับการถัดมานะครับก็มักจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเหนียวเหนอะหนะที่เกิดขึ้นของผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวใช้ตัวแรกเป็นสเปรย์ใช่ไหมเราไม่เหนียวเหนอะหนะครับ แต่ถ้าหากตัวที่ สอง เราใช้เป็นกลุ่มที่เป็นของโรลออนก็จะเกิดความเหนียวเหนอะหนะเกิดขึ้น เวลาที่เราใส่ลงไปเราก็รู้สึกว่าเราแบบไม่สบายตัวและประการสุดท้ายนะครับเมื่อเกิดการใช้ทับซ้อนกันก็จะทำให้เกิดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเสื้อผ้าตามมาครับก็คือเกิดคราบเกิดขึ้น